เที่ยวฟรีตลอดชีวิตหมอทีมทำแบบนี้ครับ หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมหมอทีมถึงสามารถไปเที่ยวญี่ปุ่นฟรีได้ตลอดชีวิตไม่ยากครับจริงๆแล้วเนี่ยหมอทีมเนี่ยจะเก็บเงินประมาณหนึ่งล้านบาทไว้ในหุ้นกลุ่มหนึ่งมีอยู่ห้าตัวด้วยกันซึ่งเป็นหุ้นที่หมอทีมเข้าใจรู้ว่าหุ้นตัวนี้ราคาจะขึ้นจะลงเมื่อไหร่แล้วก็ได้ปันผลประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหลายคนบอกว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยมันมีความเสี่ยงไหมมันมีความเสี่ยงครับเพราะถ้าคุณลงทุนในสิ่งที่คุณไม่รู้มันเลยมันจะเป็นความเสี่ยงจากความไม่รู้ของคุณแต่ถ้าคุณเป็นแบบหมอทีมคือเราศึกษาหุ้นนั้นมาหนึ่งปีแล้วก่อนที่จะเริ่มซื้อดังนั้นมันจะทำให้เรารู้ว่าราคาจะขึ้นไปได้สูงสุดเท่าไหร่และราคาจะตกลงมาสูงสุดเท่าไหร่ปันผลจะขยับขึ้นลงกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าคุณได้เรียนรู้แบบนี้คุณจะรู้เลยว่าการที่คุณสามารถไปเที่ยวตลอดชีวิตไม่ยากครับเพราะสิ่งที่สองที่หมอทีมถามก็คือนอกจากข้อที่หนึ่งเลือกหุ้นที่หมอทีมมีความรู้แล้วข้อสองก็คือหมอทีมใช้วิธีการก็คือไม่เอาเงินต้นออกมาใช้ครับเอาเฉพาะปันผลเท่านั้นลองคิดง่ายๆครับหมอทีมมีเงินอยู่ในธนาคารหนึ่งล้านบาทปันผลปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาทสามารถพาผมกับภรรยาไปเที่ยวญี่ปุ่นได้หนึ่งครั้งต่อปีตลอดชีวิตหมายความว่านับตั้งแต่นี้ไปหุ้นที่หมอทีมลงทุนอยู่จะทำให้หมอทีมเนี่ยสามารถไปเที่ยวได้เรื่อยๆทุกปีปีละหนึ่งครั้งตลอดชีวิตเลยโดยที่เงินต้นไม่หายไปเพราะว่าเราไม่ได้ขายหุ้นนั้นมาเราใช้เฉพาะเงินปันผลอย่างเดียวดังนั้นถ้าใครเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่เป็นคนที่อยากจะเก็บเงินได้หมอทีมให้หาแรงบันดาลใจครับแรงบันดาลใจของหมอทีมกับภรรยาก็คือเราได้เที่ยวฟรีตลอดชีวิตดังนั้นแรงบันดาลใจนี้ทำให้เราอยากที่จะเก็บเงินแรงบันดาลใจถัดไปนะครับที่หมอทีมกำลังทำอยู่คือการซื้อรถทุกเจ็ดปีตลอดชีวิตก็จะใช้เงินอาจจะประมาณสัก สองถึงสาม ล้านบาทเราจะสามารถซื้อรถคันเล็กๆได้ทุกเจ็ดปีตลอดชีวิตโดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องเงินจะหายไปหลังจากค่ารถลดลงเพราะว่าเราเอาเงินปันผลจากหุ้นมาซื้อรถทุกเจ็ดปีครับรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียการบริหารการเงินแบบนี้เจอกันใน YouTube Facebook ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team หมอทีมจะใส่ความรู้เหล่านี้ไว้ให้แฟนๆตลอดชีวิตแม้ว่าวันที่หมอทีมจะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วครับสวัสดีครับ